สวัสดีจากนักกายภาพบำบัดที่มีหัวใจนะคะ มีคำถามจากทางบ้านว่าถ้าคลอดลูกต้องรออีกหลายวันกว่าน้ำนมจะมา ถ้าเราปั๊มก่อนน้ำนมจะมาไหม จริงๆแล้วร่างกายจะเริ่มผลิตน้ำนมตั้งแต่เริ่มตั้งครรภ์ประมาณ สิบหกถึงยี่สิบสอง สัปดาห์นะคะ โดยเป็นน้ำนมที่เรียกว่าคอลอสตรัมหรือว่าหัวน้ำนม ซึ่งมีปริมาณน้อยนิดจนบางทีเราไม่รู้สึกเลยค่ะ บางคนอาจจะมีน้ำนมนี้ไหลให้เห็นก่อนคลอด แต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่มี ซึ่งหลังคลอดประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ชั่วโมง ฮอร์โมนต่างๆที่เกี่ยวข้องจะกระตุ้นให้มีการสร้างน้ำนมเพิ่มขึ้น คุณแม่ส่วนใหญ่เลยจะเริ่มรู้สึกว่าน้ำนมมาแล้วหลังจากคลอดประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบสาม ชั่วโมง หรือ สองถึงสาม วันหลังคลอด ร่างกายเราจะทำงานตามธรรมชาติค่ะ ดังนั้นการปั๊มนมก่อนคลอดจึงไม่ได้ช่วยให้น้ำนมมากขึ้นหรือว่ามาเร็วขึ้นนะคะ ในทางกลับกัน การปั๊มนมจะทำให้มดลูกหดรัดตัว อาจจะทำให้ลูกคลอดก่อนกำหนดได้ค่ะ ธรรมชาติสร้างให้แม่ทุกคนมีน้ำนมสำหรับลูกแน่นอนค่ะ คำแนะนำที่ดีที่สุดในช่วงก่อนคลอด แนะนำคุณแม่เตรียมซื้อเครื่องปั๊มนมก่อนสักสองอาทิตย์ค่ะ สุดท้ายขอส่งกำลังใจให้คุณแม่ทุกท่าน น้ำนมมาพุ่งๆนะคะ หากต้องการปรึกษาเรื่องน้ำนม นัดคิวได้ที่ศศิชลคลินิกกายภาพบำบัดได้เลยค่ะ